ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขณะนี้อยู่ที่หาดราไวย์ภูเก็ตนะครับ อากาศดี นะฮะ มีแดด ฝนไม่ตก นะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะฮะ แล้วก็ เป็น เมืองที่ จะ ไม่ค่อยใช้แมสกันแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยสูง เป็นเรื่องที่ รับได้นะครับ ก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามอยู่ของหาดราไวย์นะครับภูเก็ต กัลยาณมิตรทุกท่านก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่แต่ละท่านชอบนะ ให้มีความสุขในวันหยุดลองวีคเอนด์ สำหรับช่วง เทศกาลวันพ่อแห่งชาติ ที่คนไทยเรา เรียกว่ายังคง มีความรู้สึกนึกถึง พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่เสมอเมื่อถึง ต้นเดือนธันวาคมและในวันที่ห้าธันวาคมของทุกๆปีนะครับ ยังเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ โอเคครับแล้วก็มี นี่ ขอบคุณครับ
นี้เราอยู่ที่หาดป่าตองนะคะ เมื่อกี้นี้ไปแวะหาดกะรนมาเรียบร้อย ได้เล่นน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้มาแวะหาดป่าตอง คนเยอะมาก แต่ว่าสนุกสนานนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ สนุกนะคะ เอ้ย